ว้าว แค่นี้แป๊บเดียว <laughs> รถเกี่ยว นี่แหละเกี่ยวอ้อมไปอ้อมมานี่ก็แล้ว หามุม หามุม เนาะ ก็บรรยากาศ นี่ล่ะ มาถ่ายใกล้ๆ เพิ่นฮอมเกี่ยวมาแล้ว พู้น แม่จะมา บรรยากาศยามแลง แสงตะเว็นอ่อนๆ มาเบิ่งชมรถเกี่ยวพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศรถเกี่ยว รถเกี่ยวที่ยโสธรพี่น้อง เนาะ นี่ มาแล้ว รถกำลังมา ไป สิพาย่างเบิ่งพี่น้อง มาชมบรรยากาศ รถเกี่ยว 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 ว้าย มีน้ำ โอ้ย เกี่ยวนา ข้าวมีน้ำเด้พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ เปื้อนคัก <laughs> มีน้ำ มีน้ำ ลงไปบ่ได้ มีน้ำ มีน้ำ นั่นเพิ่นมาแล้ว ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง รถเกี่ยวข้าว เพิ่นเกี่ยวข้าว อันนี้เป็นคันใหญ่ คันใหญ่ คันใหญ่ โอ้ ยอด <laughs> แป๊บเดียวก็แล้วเลยเดี๋ยวพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ ชมบรรยากาศ เบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าว ชมบรรยากาศยามแลงนำพี่น้อง พู้น บรรยากาศดีคัก มื้อนี้บ่ลมปานใด แสงพระอาทิตย์ พระอาทิตย์กำลังสิตกดิน สุดยอดบรรยากาศ พุ้นลูกสาวนั่งอยู่พุ้นพี่น้อง <laughs> สุดยอดคัก บ่คือสมัยก่อนเนาะพี่น้อง อยากได้ไปไว้อันเกี่ยวนาอยู่บ้านเด้เนาะ <laughs> รถคันใหญ่ๆ นี่ เอาไปเกี่ยวอยู่นาก็ไฮ่นาทางฝั่งลาว ไฮ่นาน้อยพี่น้อง ไฮ่นาอันทางบ้านสาว ทางบ้านตุ้มอะ ไฮ่น้อย ไฮ่นาบ้านเขาเบิ่งแหน่ ไฮ่นาบักใหญ่ อันนี้เขาก็เป็นตามยุคตามสมัยเนาะพี่น้อง เขาก็เกี่ยวแป๊บเดียวเลยนี่ ไฮ่เดียวนี่ นี่จากหม่องนี้นี่ ประมาณนี่ไฮ่หนึ่ง ไฮ่หนึ่ง โอ้ หลายอยู่เด้อไฮ่หนึ่ง พุ้นยาวไปฮอดพุ้น ก็ยังอีกพุ้น ประมาณ 2 ไฮ่ เขาเกี่ยวยามกลางคืนเลยเลยพี่น้องเนี่ย เขาเกี่ยวยามกลางคืนพร้อมนะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่ที่ทุ่งนายโสธร แดง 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 มา มา อย่าแล่นไป ไปคุบหนูว่ะ มุม มุม เอ๊ะ เอ๊ะ มานี่ มานี่ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกมาอีกจักรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งอีกจักรอบหนึ่ง แล้วก็สิปิดคลิปเนาะ มาพาพี่น้องมาชม เบิ่ง มายืนเบิ่ง อยากได้ไปเกี่ยวข้าวอยู่ฝั่งลาวเด้ <laughs> เนาะ คือสิแล้วไวคัก อันทางนั้นเกี่ยวข้าวอะ บ่แม่นว่าอันนี้เด้พี่น้อง เกี่ยวข้าวอย่างไวสุดนั่น ทางคือนาตุ้มเนาะ โทรไปแต่โดนแล้วเด้ เพิ่นว่าบ่ทันได้แล้วนะ แต่ต้นเดือน เพิ่นเกี่ยวต้นเดือน ตอนนี้ก็สิประมาณ 20 กว่าแล้ว เกือบเป็นเดือนนะเกี่ยวข้าวอะ ใช้แรงงานคนนะเกี่ยวเองอะเนาะ มาแล้วนี่ มาชมใกล้ๆ มีน้ำเด้ บ่อยากย่างลงไปพี่น้อง มีน้ำ มีน้ำ นี่แต่ว่าน้ำมันบกแน่นเด้ แต่ว่าข้างๆ นี่มีน้ำเด้เนี่ย นะ มีน้ำเบิดนะ ปีนี้เกี่ยวข้าวมีน้ำ อู้ย เพิ่นเกี่ยว เดี๋ยวแถวเดียวก็เบิดแล้ว เบิ่ง เพิ่นเกี่ยวกันแล้วแล้วแป๊บเดียว มาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง เผื่อผู้ใดอยากเห็นบรรยากาศ บ่เห็นรถเกี่ยวเนาะ เพิ่นก็เลยมาถ่าย เพราะว่ามาบ่ทันของพ่อปู่ ว้าว เสร็จแล้ว เราสิไปไฮ่ใหม่ โอ้ เบิ่งเพิ่นขึ้น <laughs> ขึ้นไฮ่ใหม่ ว้าว ไฮ่นี่แป๊บเดียว <laughs> รถเกี่ยว นี่ก็เกี่ยวอ้อมไปอ้อมมานี่ก็แล้ว แต่ว่าไงคักเด้อพี่น้อง ไงคัก บ่มีหนูพี่น้อง บ่มีหนู ตอนแรกว่าสิมีหนู บ่มีหนูพี่น้อง เกี่ยว โอ้ ไง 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 ถ่ายบรรยากาศ พามาชมรถเกี่ยวพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ แสงแดดอ่อนๆ พี่น้อง เพิ่นไปไฮ่นั่นเลย ปะ โอเค คุณมากับลูกสาว ไป เบิ่งแบบใกล้ๆ เพิ่นฮอดมาแล้วพี่น้อง นี่ไฮ่สุดท้ายแล้วมั้ง คราวเดียวนี่เกี่ยวแล้วล่ะ เบิ่งคนเกี่ยว ถอย ถอยนะ ถอย ไง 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 เกือบไปบ่ทัน ยอด ปะลูกปะ เฮ็ดหยัง บ่มีพ่อเฮ็ดหยัง ห่างหนู พ่อห่างหนู <laughs> ไป พ่อห่างหนูแล้ว บ้าน ห่างหนู ห่างหนู ไป ปล่อย ปล่อย อย่าดึงเสื้อแม่ เพิ่นลงแล้ว เพิ่นลง ข้าวเต็มแล้ว แม่สิไปถ่ายเพิ่นเทข้าวนี่ แม่สิไปถ่ายเพิ่นเทข้าว โอ้ย ข้าวแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะเทข้าว เพิ่นเต็มแล้ว เพิ่นก็สิมีการเทข้าวออกอยู่นี่ นี่ ไปได้บ่ <laughs> โอ้ย มาพี่ มาพี่ มันจะเทข้าวพี่น้อง เฮาอยู่ไกลๆ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งขั้นตอน เบิ่งขั้นตอนอยู่ไกลๆ เพิ่น เพราะว่ารถเพิ่นใหญ่อะนะ รถเพิ่นคันใหญ่เนาะ มาเบิ่งขั้นตอน มาเบิ่งขั้นตอนเพิ่นสิเทพี่น้อง เกี่ยวเต็มแล้วเพิ่นก็สิเอารถ มีรถขนถ่าย นี่ ไปเบิ่งใกล้ๆ ได้อะ <laughs> โอ้ย ขึ้นข้างบนดีกว่า เสียวๆ <laughs> เสียวๆ เสียวๆ นาน เพิ่นก็จะเทข้าวลง ดูวิธีการ นี่ เบิ่งใกล้ๆ ก็ได้ดอก ไงบ่เนี่ย หลายอยู่หั่นเด้อ อื้อหือ ไง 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 พี่น้อง ไงเด้อ ยืนเบิ่งไกลๆ ถ้าเพิ่นอันนั้นแล้วเนาะ เพิ่นก็สิมีการเทข้าวเปลือกลงใส่รถ แล้วก็สิเอาข้าวไปตากในบ้านนะ โอ้
ไหน
<laughs> ยังไม่
บ้านมันอยู่นั่นเนาะ บ้านมันอยู่นั่น วังมาเลยแถวนั้นน่ะ
ยังไม่เท หนูเยอะไหมคะ ปกติจะมีคนเขาวิ่ง ไม่มีคนมาไอ้นี่หนูเหรอคะ
ไม่มี
เนาะ มาจากจังหวัดไหนคะเนี่ย
อยุธยา
โอ้ อยุธยา โอ้ ไกลเลยนะ มาจากอยุธยาพี่น้อง รถเกี่ยวเดี๋ยวเพิ่นจะมีการอันเท เพิ่นยังอันนี้อยู่เนาะ นี่กลับบ่ทันได้ล่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นเทนี่แล้วจั่งกลับ เดี๋ยวพ่อมา เดี๋ยวถ่าเบิ่งอันนี้ก่อน เพิ่นสิเทข้าวพี่น้อง รถเพิ่นมาไกล มาจากอยุธยาเลย มาจากภาคกลางของประเทศไทยพี่น้อง เดี๋ยวถ่าเบิ่งแป๊บนึง แป๊บนึง จะกำลัง อันนี้เดี๋ยวเพิ่นถ่าเบิ่งแป๊บนึง เดี๋ยวเพิ่นจะมีการเอาข้าวถ่ายเทจากรถเกี่ยวใส่ในรถอีกคันหนึ่ง เพื่อจะเอาไปตากอยู่ในหมู่บ้านเนาะ รถคันใหญ่อยู่มื้อนี้เนาะ คันใหญ่แป๊บเดียวก็แล้ว เกี่ยวคราวเดียว นี่ จะมีการเท กำลัง รอบนี้เห็นเพิ่นถ่ายข้าว เออ สุดยอดพี่น้อง <laughs> เบิ่งใกล้ๆ ก็ได้ดอก ยังไง ไง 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 ต้องหามุม หามุม ไง <laughs> หามุม หามุม เนาะ ก็บรรยากาศ นี่ล่ะ มาถ่ายใกล้ๆ <laughs> จะมีการเทข้าว น่าสิเต็มอยู่เด้อ เบิ่งวิธีการ จากเทเขา เกี่ยวแล้วแล้ว เต็มเลยอ่ะ เห็นบ่ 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 น่ะ เสร็จแล้ว เห็นบ่ <laughs> เรียบร้อย ง่ายสะดวกรวดเร็วพี่น้อง เต็มเลยเลยค่ะ เบิ่ง โอ้ สุดยอด อันนี้เป็นเกี่ยว เป็นข้าวของคนในหมู่บ้านเนาะ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศเพื่อให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ เบิ่งบรรยากาศ ชมบรรยากาศ จ้า ลูกสาวเอิ้นแล้ว <laughs> ชมบรรยากาศเนาะ เนาะ คลิปนี้ก็ถ่ายวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนายุคใหม่ของทางยโสธรเนาะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศยามมื้อแลง ตะเว็นก็ใกล้ตกดินแล้ว <laughs> จ้า สิกลับแล้ว <laughs> ลูกสาวก็เอิ้นล่ะ ไป มื้อนี้ก็เหลือส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แถวนี้เขาเจ้าก็เกี่ยวเบิดแล้ว เกี่ยวเบิดแล้วเนาะ สิรออันข้าวนาพ่อปู่ก็เกี่ยวแล้วเบิดแล้ว แล้วเบิดทุกอย่างเนาะ แล้วเบิดทุกไฮ่ทุกท่งแล้ว เหลือแต่หม่องนี้เนาะ กับอีกประมาณท่งสองท่งอยู่แถวโซนนี้เนาะ แล้วก็สิมีหม่องนั้นยังบ่ทันได้เกี่ยว เพราะว่าถ้ารถเกี่ยว ผู้ใดได้รถเกี่ยวก็คือได้เกี่ยวก่อนจั่งซี้นะ เขาก็สิมีการแบบจองรถเกี่ยว ผู้ใดทันรถเกี่ยวก็เพิ่นมา เขาก็สิลง คันว่านาแปลงใดที่ว่าติดๆ กันสิ มีคนจอง จ๋า <laughs> มีคนจองเขาเจ้าก็สิเกี่ยวเนาะ เขาก็สิเกี่ยว แต่ว่าเกี่ยวส่วนมากอะ แต่ข้างๆ นี่ก็ต้องได้เก็บเด้ เห็นบ่ เพิ่นเก็บข้างๆ เพราะว่ารถเกี่ยวเขาสิเกี่ยวเฉพาะที่เฮาสิเนิบไว้ให้เขานะพี่น้อง เฮาสิเนิบไว้ให้เขาจั่งซี้ เขาจั่งสิเก็บเกี่ยวไว้ อันนี้ถือว่าเพิ่นเกี่ยวละเอียดเด้ รถใหญ่ ปีที่แล้วอะ นาพ่อปู่น่ะได้ไปเกี่ยวออกมาได้หลายกระสอบอยู่ นั่นเพิ่นกำลังเนิบข้าว เพราะว่าถ้าอยู่ติดหม่องนี้ก็สิ รถก็สิเกี่ยวบ่ได้นะ มันก็สิบ่ติดไอ้ฟัน บ่ติดแข้ว ติดแข้วหม่องไอ้รถเกี่ยวเนาะ ไป บรรยากาศก็สิประมาณนี้ ไป พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบ ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายคลิปถ่ายบรรยากาศ
แม่หนูอยาก
ให้พี่ให้น้องเบิ่ง อ้าว นี่ไงรถเกี่ยว ไปแล้ว จบไว้กับบรรยากาศรถเกี่ยว ไปแล้วพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้เนาะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับชม ให้กำลังใจช่องสาวลาวสะใภ้ยโสธร channel เนาะ ถามมาเบิ่งพี่น้องว่าสาวลาวสิอัปเดตคลิปหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเนาะ ได้ติดตามรับชมอีกเนาะพี่น้อง กะเพราะว่ามาต่างจังหวัดส่วนมากกะสิมีคลิปหลายให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่เนาะ เพราะว่ายอดวิวกะรู้สึกว่าพี่น้องที่เข้ามาชมทางช่องสาวลาวสะใภ้ยโสสิมักบรรยากาศบ้านๆ เนาะ ถ้าลงคลิปแบบบ้านๆ กะสิมีคนเข้ามารับชม ให้กำลังใจหลายเนาะ <laughs> ถ้าอยู่ในเมืองกรุงเมืองหลวงกะสิคลิปกะบ่ขึ้นเท่าไหร่แล้วพี่น้องเนาะ บรรยากาศนี่เนาะ ไปแล้ว ขอจบคลิปไปส่ำนี้พี่น้อง บ๊ายบาย ป้าบ้านบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายดีๆ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไป โอ้ย ตกนะ ไปแล้ว โอเค พ่อบ้านกำลังมา